ดีค่ะ วันนี้นะคะ มัดจะมาพูดเรื่อง เอ่อ กุหลาบนะคะ ชำกุหลาบง่ายๆด้วยค่ะ มัดแค่ใส่น้ำใส่ดิน แล้วก็เอากิ่งที่แก่พอประมาณนะคะ เสียบลงดินค่ะ แบบตามในคลิปเลยนะคะ สามสีค่ะ แต่ว่าวันนี้มัดจะมาพูดด้วยนะคะ เรื่องความเชื่อความหมายมงคล เอ่อ ของดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบเป็นดอกไม้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีแห่ง เอ่อ อุทยานนะคะ เพราะมีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็มีหลากสีด้วยกลิ่นหอมนะคะ หนุ่มสาวตาว เอ่อ ชาวต่างประเทศเนี่ยในแถบยุโรปจะถือว่ากุหลาบเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนะคะ และมีความหมายแทนใจที่มอบให้แก่กันนะคะ สำหรับคนไทยโบราณนะคะ บ้านใดปลูกกุหลาบไว้ประจำบ้าน โดยเฉพาะทางทิศตะวันออก จะทำให้บ้านนั้นเกิดความสง่างาม และมีความภาคภูมิ เพราะความงามของดอกกุหลาบ เวลาชูช่อเบ่งบานนั้นสวยงามโดดเด่น เป็นสง่า สมกับได้รับการยกย่องว่าราชินีแห่งดอกไม้อย่างแท้จริง วิธีและการปลูกดูแลรักษากุหลาบชอบดินร่วนซุยนะคะ ชอบเอ่อควรปลูกในที่โล่งแจ้ง ชอบแสงแดดนะคะ ชอบน้ำปานกลาง เอ่อ ไม่ค่อยทนต่อศัตรูพืชนะคะ ผู้ปลูกควรฉีดสารป้องกันกำจัดโรคบ้างเป็นบาง เอ่อ ในช่วงฤดูฝนนะคะ เพราะว่าจะมีหนอนในกุหลาบด้วยค่ะ ในช่วงฤดูหนาวหากปลูกในกระถางควรเปลี่ยนกระถางปีละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเปลี่ยนดินเสื่อมสภาพค่ะ หากปลูกในแปลงควรหมั่นดูแลทำความสะอาดกำจัดวัชพืชนะคะ ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แค่มัดเอาดินใส่กระถางนะคะ แล้วก็เอากิ่งที่เราตัดมาจากต้นนะคะ ดูว่ามันจะแก่ได้พอประมาณนะคะ เอ่อ เอามาเสียบ ลงดินแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะงอกเองค่ะ แค่นี้เลยค่ะ การดูแลต้นกุหลาบก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ พรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ เนี่ยค่ะ แมลง เอ่อ ฉีดยาป้องกันแมลงเป็นครั้งคราว เพียงเท่านี้กุหลาบก็จะเป็นพุ่มสวยออกดอกสวยงามตลอดทั้งปีค่ะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายๆเหมือนที่มัดกำลังทำเนี่ยนะคะ การทาบกิ่ง การปักชำ แล้วก็การติดตาด้วยค่ะ เนี่ยปักชำง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ใส่ดินแล้วก็รดน้ำนะคะ แต่ช่วงแรกๆต้องให้ดินชุ่มนะคะ รากจะได้ออกเร็วๆค่ะ กุหลาบนี่นำมาทำเป็นอาหารได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นอาหารก็ยำดอกกุหลาบ หรือว่าเอามาชุบแป้งทอดนะคะ กินกับน้ำพริกค่ะ ทำได้นะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ กุหลาบยังเป็นยาด้วยค่ะ ตำรับไทยนะคะ ใช้บำรุงหัวใจทำให้ใจเบิกบาน ขับน้ำดีใช้เป็นยาสมานแผลทำให้แผลหายเร็วนะคะ รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก รับประทานแก้ลมแก้อักเสบ เจ็บคอกระเพาะอาหารอักเสบ ท้องเสียเรื้อรังนะคะ ช่วยย่อยทำให้เจริญอาหารดอกแห้ง ใช้เป็นยาระบายอ่อนๆ แก้อ่อนเพลียได้ด้วยนะคะ เห็นสรรพคุณของดอกกุหลาบและความสวยงามของกุหลาบแล้วนะคะ ก็ น่าจะหามาปลูกไว้ที่บ้านได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นไม้สวยงามไม้ประดับนะคะ แล้วก็มีประโยชน์สามารถรับประทานได้ด้วยค่ะ ต่อไปนี้มัดจะ เอาสรรพคุณและของดอกไม้และผักพืชผักที่เรามีอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ มาบอกในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ